ตอนเช้าค่ะตามสัญญา ใช้สองตัวนั่นคือเซรั่มสองปั๊มห้าจุด บำรุงก่อน นี่ยิ่งมาแบบว่า ทะเล แดดเราจะรู้สึกว่ามันแสบเป็นพิเศษดังนั้นกันแดดห้ามขาด เป็นคนทาครีมเร็วนะคะ ต้องขออภัยด้วย เอาละค่ะ พอเซรั่มเสร็จแล้วต่อด้วยนี่เลย Smart Cover Sunscreen จาก Viv Skin นะคะ ผสมโกกีวีด้วยจากเกาะเจจู บำรุงปกปิดปกป้อง นี่ วันนี้จะมาลองรีวิวแบบครึ่งหน้าดู ปกติอยู่ไม่เคยลองแบบทาครึ่งหน้า ในคลิปที่ไหนมาก่อน เป็นคนชอบใช้ ศูนย์หนึ่ง เพราะว่าอยากให้หน้าดูขาวขึ้นหนึ่ง step แต่ว่าถ้าเกิดคนปกติอยู่ว่า ศูนย์สอง ก็พอ แต่นี่จุ๋ยจะลองมารีวิว ศูนย์หนึ่ง ดูนะ แล้วลองแบบครึ่งหน้าดู ขีดก่อน เออ มันก็จะเห็นถึงความแตกต่างว่า ผิวเราก็จะใสขึ้นหนึ่ง step จากหน้าเดิมที่เราทาแค่เซรั่มอะนะคะ บางคนมีแบบพี่ตัวแทนบางคนที่ไปเที่ยวกันที่ฮ่องกงอะเขาบอกว่าแบบเขาไม่ต้องใช้ แป้งเลย เพราะว่ามันเนียนมาก แล้วมันก็ปกปิดแล้วด้วย นี่ ครึ่งหน้า ให้ดูกันชัดๆ ซึ่งมันไม่ลอย แต่ว่ามันทำให้ผิวเราแบบ สว่างขึ้นหนึ่งเบอร์ เนี่ย เกลี่ยง่ายๆปึ๊บๆลากมาถึงคอด้วยก็ได้ค่ะ เออ สีจะได้เท่ากัน เห็นไหมอะ เห็นไหมอะ ว่ามันเป็นครึ่งอย่างเงี้ย ฝั่งนี้จะสว่างขึ้น อันนี้คือฝั่งที่ไม่ได้ใช้ อันนี้คือฝั่งที่ใช้ เออ ไปแล้ว นี่คือครั้งแรกในการ อ่ะ คราวนี้ทำให้มันเท่ากันก่อนแล้วกันเนาะ